สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับในการทวนคำศัพท์ก่อนออกไปวิ่งวันละคำสองคำนะครับ ถือว่าเป็นวันดีเดย์นะครับ ผมจะพยายาม ไม่พยายามดีกว่า จะทำทุกวันนะครับ คือผมจะเทียบเคียงระหว่าง Legal English แล้วก็คำศัพท์ฝรั่งเศสนะครับ ที่ผมอ่านอ่านจะฝึก ภาษาใต้ก็คืออ่านอ่านจะฝึกแต่ว่าไลอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้สองคำที่จะมาอธิบายก็คือคำว่า complaint ไม่ใช่ complaint นะครับ complaint ก็คือแปลว่าคำฟ้อง คำคำนี้จะจับคู่กับว่า plaintiff คำว่า plaintiff เนี่ยก็คือโจทก์นะครับ อันนี้เป็นคำทั่วไปนะครับ อาจจะมีการเจาะจงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าผมอธิบายภายหลังสองคำนี้เอ้ยไม่ใช่คำแรกเนี่ยคำว่า complaint เนี่ยในพจนานุกรมของ Oxford เนี่ยอธิบายคีย์สำคัญไว้ว่า a reason for not being satisfied ก็คือเหตุผลที่บุคคลเนี่ยไม่พอใจบางสิ่งบางอย่างระหว่างบุคคลหรือว่าบางสิ่งทำให้ต้องมีการ making a complaint หรือว่า drafting a complaint ใช้คำไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมักจะใช้คำว่า drafting a complaint มากกว่า ซึ่งถือว่าเป็น formal complaint พบกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย